ตอบคอมเมนต์นะครับมีพี่น้องของเรามีข้อสงสัยนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปเกี่ยวกับเรื่องของส่วนผสมหนาส่วนผสมบางลงไปนะครับมีคำถามถามกลับเข้ามานะครับว่าทำไมนะครับผมไม่ลงสีหัวเทียนให้ดูด้วยนะครับในเรื่องของส่วนผสมหนานะครับสีหัวเทียนมันจะเป็นสีไหนส่วนผสมบางสีหัวเทียนจะเป็นอย่างไรสีหัวเทียนที่ปกติมันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วรวมไปจนถึงสีหัวเทียนที่เครื่องยนต์หลวมนะครับมันจะเป็นอย่างไรทำไมไม่ลงคลิปมาควบคู่กันนะครับก็เอาละนะครับในคลิปแรกนะครับที่ผมได้ทำลงไปก็คือมีเพื่อนๆถาม ให้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของส่วนผสมหนาส่วนผสมบางนะครับผมก็อธิบายแล้วทีนี้มีคอมเมนต์ที่สองมาให้เพิ่มเรื่องของ สีหัวเทียนนะครับกับอัตราส่วนผสมเข้ามานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเพิ่มสีหัวเทียนเข้าไปให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นได้เข้าใจและขออธิบายตามคลิปที่เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นดังต่อไปนี้ขออธิบายอีกหนึ่งรอบนะครับโดยจะเพิ่มสีหัวเทียนเข้าไปให้เห็นชัดเจนนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเราไปดูแผนผังวงเขาวงกตเหมือนเดิมเราก่อนนะครับเพื่อนๆแผนผังที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ยังคงเป็นแผนผังตัวเดิมที่เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของส่วนผสมหนาส่วนผสมบางลงไปนะ ทีนี้นะครับเราก็จะสมมุติฐานขึ้นมาสมมุติขึ้นมานะให้เพื่อนๆเข้าใจตามนี้เอาแบบง่ายๆไม่ต้องไปอิงหลักการอะไรมากมายนะครับสมมุติว่า สมมุติว่าตรงนี้ นะมีข้าวอยู่สิบห้าจาน มีข้าวอยู่สิบห้าจาน มีน้ำปลาหนึ่งขวดข้าวสิบห้าจานกับน้ำปลาหนึ่งขวดถือว่าเป็นสเปคที่เจือจางแล้วลงตัวที่สุดก็คือ standard สมมุติว่า เด้อสมมุติว่า มีข้าวอยู่สิบห้าจาน นะเอาน้ำปลาหนึ่งน้ำปลาหนึ่งขวดเอามาคลุกกับข้าวสิบห้าจานถือว่าเป็นส่วนผสม standard ที่พอเหมาะพอดี นะอันนี้ให้เข้าใจตรงนี้ก่อน นะครับสีหัวเทียนนะครับสีหัวเทียนของ อ่าส่วนผสมที่พอดีจะเป็นสีน้ำตาลอมแดงนะครับหรือไม่ก็เป็นสีเทานะครับเทาเด้อว่าเป็นขาวเทาเด้อนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของส่วนผสมหนานะครับส่วนผสมหนานะครับเราจะจำลองขึ้นมาว่ามีข้าวนะครับข้าวเนี่ยเปรียบเทียบได้กับอากาศนะสมมุติขึ้นมา มีข้าวอยู่สิบจาน ข้าวสิบจาน น้ำปลาหนึ่งขวดข้าวสิบจานน้ำปลาหนึ่งขวด นะครับอ่าก็เช็คเช่นเดียวกันเมื่ออากาศมีสิบส่วนนะครับอ่าสิบส่วน กับน้ำมันหนึ่งส่วนนะครับมันจะกลายเป็นส่วนผสมหนาถ้าหากว่าเป็นข้าวเนี่ยเราเอาน้ำปลาหนึ่งขวดมาคลุกกับข้าวสิบจาน นะมันเค็มแน่ๆนะครับมันเค็มแน่ๆนะครับในส่วนเรื่องของส่วนผสมหนาสีหัวเทียนก็จะเป็นสีดำนะครับดำมันมีสองดำนะครับดำของส่วนผสมหนา ดำของส่วนผสมหนามันจะเป็นดำแห้งเอามือเช็ดออกออกนะครับดำแห้งเอามือเช็ดออกออกรถมีอาการควันดำเร่งสะดุดรอบสูงนะครับเพราะว่ามันอ้วกน้ำมันเขาเรียกว่าส่วนผสมหนานะครับมันจะเป็นหัวเทียนดำ นะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ อ่าส่วนผสมบางกันบ้างนะครับเรื่องของส่วนผสมบางนะ ส่วนผสมบางนะครับเราจะจำลองขึ้นมาว่าข้าวยี่สิบจานข้าวยี่สิบจานเด้อข้าวยี่สิบจานกับน้ำปลาขวดหนึ่งถ้าเอามาเจือจางกัน นะครับถ้าเอามาเจือจางกันนี่หารสชาติความเค็มบ่มีเลยแม่นบ่พี่น้องนะอ่าอันนี้พูดให้เข้าใจตามนี้นะครับอันนี้จะพอดีใช่ไหมสิบห้าข้าวสิบห้าจานกับน้ำปลาหนึ่งขวดถือว่าพอดีแต่ถ้าเรา มีข้าวอยู่สิบจาน กับน้ำปลาหนึ่งขวดอันนี้เอามาผสมกันเจือจางกันอีกเค็มเค็มแน่ๆนะอ่าถ้าข้าวยี่สิบจานกับน้ำปลาหนึ่งขวดแน่นอนละมันจะจางมันจะบาง นะครับมันจางมันบางอยู่แล้วนะครับทุกท่านสีหัวเทียน สีหัวเทียนจะขาวนะครับอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับสีหัวเทียนขาวนะอ่าตามนั้นเลยนะครับทุกท่านนะทีนี้นะครับเราจะมามองในมุมกลับกันบ้าง มองในมุมกลับกันบ้างนะครับอ่า ถ้า เดิมทีนะครับเดิมทีข้าวเนี่ย นะข้าวหรือว่าอากาศเนี่ยมีสิบห้าจานเข้ามาสิบห้าส่วนตามปกติอากาศเข้ามาตามปกติ นะครับแต่ น้ำปลาดันหกไปนะครับน้ำปลาหกนะครับเหลือน้ำปลาอยู่ไม่ถึงหนึ่งขวดนะครับไม่ถึงหนึ่งส่วนนะครับอ่าเหลืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด อย่างเงี้ยนะครับน้ำปลามันหายไปนะครับเอา ศูนย์จุดแปด มานะครับผสมกันกับ เนี่ยข้าวสิบห้าจานทีนี้มันจะกลายเป็นส่วนผสมบางแล้วนะครับเพราะว่าบางทีเราจะไปมองเรื่องของกรองอากาศอย่างเดียวไม่ได้ในการคำนวณหาส่วนผสมหนาส่วนผสมบางนะครับ เราจะไปมองเรื่องของกรองอากาศอย่างเดียวไม่ได้เรามองน้ำมันด้วยมองย้อนกลับด้วยถ้าอากาศเข้ามาปกติ ถ้าอากาศเข้ามาปกติแต่น้ำมันมันเข้ามาน้อยล่ะ นะครับมันก็กลายเป็นส่วนผสมบางได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะอ่าทีนี้นะครับถ้าหากว่า ถ้าหากว่าส่วนผสมเดิมนะครับมันบางเนี่ยมีข้าวยี่สิบจานกับน้ำปลาหนึ่งขวดนะครับแต่บังเอิญนะครับแต่บังเอิญ นะครับ หัวฉีดรั่วหัวฉีด จ่ายน้ำมันเข้ามาเยอะหรือ นมหนูคาร์บูเรเตอร์มันสึกน้ำมันลงมาเยอะอ้าวจากอากาศเข้ามาเยอะมาบวกน้ำมันเยอะกลายเป็นส่วนผสมที่พอดีก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เรามองในมุมกลับกันนะครับเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันจากตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะครับ ส่วนผสมที่มันหนาอากาศเข้ามาน้อยอยู่แล้วกองอากาศอุดตันอ่ะกองอากาศอุดตัน ดันมาเจอนมหนูอุดตันนะครับน้ำมันเข้ามาน้อยนะครับกลายเป็นส่วนผสมที่พอดีได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในการวิเคราะห์หน้างานนะครับวิเคราะห์รถนะครับเราจะต้อง มองทั้งสองด่างทั้งสองอย่างนะมองทั้งเรื่องของอากาศที่เข้ามานะครับมองในเรื่องของน้ำมันนะครับอ่าในเรื่องของส่วนผสมบางเนี่ยเราจะไปฟันธงว่าอ่าส่วนผสมบางเกิดมาจากกองอากาศไม่ใส่ไม่ได้นะเกิดว่าเกิดว่าอากาศมันเข้ามาปกติแล้วน้ำมันมันจ่ายน้อยล่ะ นะครับอ่าในมุมกลับกัน ถ้าเรามองไปที่ว่ากองอากาศอุดตันมันจะทำให้ส่วนผสมหนาแต่ คุณเคยคิดไหมว่าก๊อกน้ำมันเสียน้ำมันมันลงมาทางสายดูดหัวฉีดรั่วนะครับนมหนูสึกนะครับอ่าตรงนี้มันก็ทำให้เกิดอาการส่วนผสมหนาได้เช่นเดียวกันดังนั้นนะครับการวิเคราะห์หน้างานนะครับเรานะครับจะต้องดูสีหัวเทียนให้เป็นดูสีหัวเทียนควบคู่กันไปด้วยนะครับเอาละนะครับในคลิปนี้อธิบายเพียงเท่านี้คู่กันกับสีหัวเทียนเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วล่ะนะครับสวัสดีทุกท่านครับ
ในส่วนเรื่องของหัวเทียนดำเปียกมีเขม่าเป็นก้อนมาเกาะอันนี้เขาเรียกว่าเครื่องยนต์หลวมนะครับรถมีอาการควันขาวไหลนะครับรถกินน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี นะ